สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ของกฎ สิบแปด ประการที่ชนะใจคนโดยคาร์เนกี้ ทุกท่านครับ กฎข้อที่ สิบหก เดลคาร์เนกี้บอกว่าจงพูดในสิ่งที่เขาภูมิใจหรือเป็นจุดโดดเด่น เป็นปมเด่นของเขาครับ ด้วยการกล่าวถึงความชาญฉลาด ความเชี่ยวชาญ ความมีเมตตา มีน้ำใจนักกีฬา อย่าไปแตะปมด้อยหรือสิ่งที่เขาไม่ปรารถนาให้พูดถึง หากเราทำได้แบบนี้ครับ เขาจะรู้สึกชอบพอในตัวเราเป็นการชนะใจคนอย่างมีศิลปะ กฎข้อที่ สิบเจ็ด นั่นคือ จงเน้นความคิดเห็นของเขาให้เป็นเรื่องที่น่าฟัง กินใจ เห็นจริงเห็นจังครับ การที่เรานั้นแสดงออกได้อย่างชัดเจน แสดงออกได้อย่างจริงใจ ว่าความคิดเห็นของเขานั้นเป็นเรื่องที่ดี แน่นอนครับ ชนะใจแน่นอน กฎข้อที่ สิบแปด ครับ จงพูดยั่วยุท้าทายให้เกิดการกระทำ โดยชี้ให้เขาเห็นว่าเขาจะไม่น้อยหน้าใครในอนาคต ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คลาสสิกและต้องใช้ทักษะพอสมควรนะครับ คำว่าพูดยั่วยุหรือท้าทายนั้นต้องมีศิลปะในการสื่อโดยใช้ศัพท์หรือใช้ถ้อยคำที่สร้างสรรค์เป็นพลังบวกนะครับ อย่าไปยั่วยุหรือท้าทายในเรื่องราวลบๆหรือสิ่งที่ไม่ดีเด็ดขาด การที่เรามีการท้าทายให้เขามีความรู้สึก อยากจะแสดงออก อยากจะทำให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่มีศักยภาพ หากทำได้แบบนี้โดยเขาไม่เสียหน้า แต่เขาก็ไม่น้อยหน้าใครใช่ไหมครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาชอบพอในตัวเรา และนี่ก็คือศิลปะในการชนะใจคน ซึ่งแน่นอนครับครูบาอาจารย์ระดับท่านเดล เดลคาร์เนกี้เนี่ยได้ให้แนวทางมานับร้อยร้อยปี แล้วก็ไม่เคยเสื่อมคลายลง ดังนั้นผู้ฟังทุกท่านครับ กฎทั้ง สิบแปด ข้อนี้ตลอดระยะเวลา เจ็ด วันที่ผ่านมา คนที่เป็นมหาเศรษฐีหรือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขารู้จักวิธีการเหล่านี้ดีถึงขั้นดีมากเลยนะครับ แล้วเขาเหล่านั้นก็นำไปใช้ต่อยอดทางธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตแบบมืออาชีพตลอดเวลา วันนี้ครับสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC เปรียบเสมือนเป็นลูกเป็นหลานของเดลคาร์เนกี้ได้ใช้แนวทางของท่านนั้นในการประกอบธุรกิจในการดำเนินชีวิตเรื่อยมาตลอด สามสิบสอง ปี วันนี้ครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ